มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิธาต่อสายถึงเศรษฐาทวีสิน หลังนั่งตำแหน่งนายก ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจของสรยุทธสุทัศนะจินดากรรมกรข่าว ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพิธาต่อสายถึงเศรษฐา ฝากเป็นนายกที่ฟังเสียงประชาชน ย้ำวิกฤตของบ้านเมืองไม่ได้มีแต่เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมการศึกษา แต่มีวิกฤตศรัทธาที่ต้องเรียกศรัทธาให้ได้ เชื่อรัฐบาลทำงานยากเป็นพิเศษ เหตุต่อรองสูง รอดูครม.ที่จะออกมา ยันจับตาสุราก้าวหน้า ปฏิรูปกองทัพ สมรสเท่าเทียม วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาที นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ ขณะที่ลงพื้นที่ช่วยนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดระยอง หาเสียงเลือกตั้งซ่อมบอกว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ซึ่งมีหลายนโยบายที่ทำงานได้โดยการผลักดันกฎหมายเข้าสภา และยังมีกฎหมายสำคัญสำหรับชาวระยอง เช่น กฎหมายสิ่งแวดล้อม และกฎหมายแรงงานซึ่งเป็นการทำงานเชิงรุก เพื่อให้ผลประโยชน์ตกกับประชาชนได้เหมือนเดิมแม้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หวังว่าจะมีการปูทางเมื่อการเลือกตั้งครั้งหน้ามาถึง จะสามารถซื้อใจประชาชนได้มากกว่าเดิม ถ้าตั้งรัฐบาลได้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ เมื่อถามว่ามีนายกรัฐมนตรีแล้ว และรัฐบาลใหม่แล้วนั้นอยากจะฝากความหวังอย่างไรบ้าง นายพิธากล่าวว่าตนได้โทรไปยินดีแล้วก็ยืนยันกับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยตัวเอง โดยได้ยินดีกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ และยืนยันว่าวิกฤตของบ้านเมืองไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจ วิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการศึกษาอย่างเดียว แต่เป็นวิกฤตศรัทธาของประชาชนที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะการได้ฟังเสียงของประชาชน จากการลงพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำคนต่อไปต้องแก้ไข โดยการรวมความคิดของคนในชาติให้กลับมาอยู่เป็นปึกแผ่นเดียวกันได้ นายพิธากล่าวว่าได้ยินเสียงนายเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าท่านจะเป็นนายกของประชาชน ตนก็อวยพรไปว่าให้ท่านทำได้อย่างนั้นจริงๆ และตราบใดที่นายเศรษฐายังคำนึงอยู่ว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชน แล้วก็ทำหน้าที่โดยไม่ได้ใช้อำนาจอย่างเด็ดขาด แต่ฟังเสียงของประชาชนและเป็นตัวแทนของประชาชนได้เยอะๆ ก็เชื่อว่านายเศรษฐาจะทำได้ส่วนการบริหารงานของรัฐบาลนั้น นายเศรษฐาจะทำงานได้ยากหรือไม่ เพราะมีการจับมือหลายขั้วและอาจจะมีการต่อรองกันสูง นายพิธากล่าวว่าคิดว่าคงยากเป็นพิเศษ ก็ต้องดูโผครม.ที่ออกมา เท่าที่ติดตามในข่าวนั้น เห็นนายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะออกมาสัปดาห์หน้า ตนก็อยากจะฟังในสิ่งที่ตนและนายเศรษฐาเคยพูดร่วมกันในเวทีดีเบตหลายเวที ที่พูดเรื่องการปฏิรูปกองทัพ และการสมรสเท่าเทียม และสุราก้าวหน้า ก็ต้องดูว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม และคนที่มาดูแลกระทรวงต่างๆจะเป็นใคร จะผลักดันได้จริงหรือไม่ ก็ยังหวังว่าการกู้วิกฤตศรัทธาที่ตนมองว่าเป็นวิกฤตที่เข้ามาเพิ่มเติมตลอด แปด ปีที่ผ่านมา จะเกิดการแก้ไขและเรียกศรัทธาให้กลับมา พิธาต่อสายถึง เศรษฐา ทวีสิน หลังนั่งตำแหน่งนายก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ